ครับวันนี้เรามาดูแลรถกันอีกหนึ่งคัน อันนี้เป็นเครื่อง J นะครับ เครื่อง J เครื่องเบนซิน เครื่องเบนซินเมื่อวานเราดูแลเครื่อง รถตู้ วันนี้เครื่องเบนซินก็ใส่ Qfit ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมัน ซินเทติกตัวนี้ที่ออกแบบมาที่ผสมหัวเชื้อของ Easy Nanotech ไปด้วยแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซินหรือดีเซล ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การจุดระเบิด แต่เป็นเกี่ยวข้องเกี่ยวกับงาน หล่อลื่นนะครับ ยิ่งหล่อลื่นได้ดี ก็ ทำให้ ลดความร้อนแล้วก็ประหยัดน้ำมันในการขับเคลื่อนได้เยอะครับ อ่ะลองมาตรวจเช็คดูเรา ชืดนะครับ ขาดอยู่โดยประมาณ เมื่อสักครู่วัดได้นี่เท่าไหร่ ครึ่งลิตร ดูออกไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้อีกทีนึง ครับ เดี๋ยวต้องเช็ดก่อนนะครับ เช็ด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  ครับ ตรงไปรถจอดที่สม่ำเสมอแล้วก็ดึงออกมานะครับ ลักษณะอย่างนี้ขาดโดยประมาณเกือบครึ่งลิตรนะครับ เราก็จะเติมประมาณครึ่งลิตร ในกระป๋องตัวนี้นะครับ เราจะมีอันนี้ใช้กระป๋องสี่ลิตรนะ จะมีระดับบอกเลเวลเห็นไหมครับ ให้ว่าจะเป็นหนึ่งลิตรสองลิตรหรือกี่ลิตรก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมเข้าไป ครับ เบื้องต้นเราก็เปิด ฝาตัวนี้นะครับ ถ้าเรามีความแม่นในการเท เราก็จะเท ถ้าไม่มีความแม่นก็จะใช้กลวยนะครับ เติมโดยประมาณครึ่งลิตร ดูดิ เราได้กลวยมาแล้วนี่กลวยดัดแปลงกลวยดัดแปลงครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ประมาณครึ่งลิตรนะครึ่งลิตร ครึ่งลิตรจี๊ดน้ำมันใส เมื่อวานช่างที่เปลี่ยนเครื่องบอกอุ้ยทำไม น้ำมันใสดูลื่นดีจังเลยอ่ะประมาณครึ่งลิตรครับ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเราก็ เสร็จแล้ว นะครับ ปิดฝา เนี่ยเติมง่ายๆอันเนี้ย มัน คือถ้าคน ที่ พอจะเริ่มรู้เรื่องของน้ำมันหัวเชื้อ Easy Nanotech แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันเป็น Full Synthetic แท้